ผมเห็นบางที่ต้องไปหาประสบการณ์อย่างน้อย 1-2 ปีแนะนำได้ไหมคะว่าหาประสบการณ์ขายที่ไหน ก็ไม่มีอะค่ะ คือเอางี้นักเรียนพี่ขจีอะ475 คนเนี่ยเกือบ500 คนแล้วนะ พี่สอนนะคะ3 ปีกว่าแล้วเกือบ4 ปีนะ ร้อยละ 100% นะคะร้อยละ 98% เลย ไม่มีประสบการณ์ทั้งหมดค่ะ มันอยู่ที่การทำเรซูเม่การตอบคำถาม การที่เราจะเอาประวัติในสมัยเรียนหรืองานประจำล่าสุดทำยังไงให้ลิงก์และ relate กับงานเซลล์ขายยาได้มากที่สุด ซึ่งอันนี้มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของพี่ที่พี่สอนแล้วทำให้เขาได้งาน เพราะพี่บอกแล้วว่าถ้าสมมติน้องอายุ 33 น้องบอกว่าจะต้องไปหาประสบการณ์ 1-2 ปีใช่ปะ2 ปีแม่งครบ 35พอดีอายุเกิน แม่งไม่รับเอาอด ถูกป่ะมันไม่ทัน ใช่ไหมมันไม่ทันอ่ะมันไม่ทัน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะคือมันเรา apply ได้ เช่นสมมุตินะถ้าอย่างลูกศิษย์พี่เป็นพนักงานบัญชีอย่างเงี้ยอ่ะอย่างคนทำ call center มาอย่างเงี้ย เราก็สามารถพูดจุดแข็งของเราได้นะว่าเราทำพนักงานบัญชีเนี่ยแน่นอนไม่เกี่ยวกับเซลล์ยาค่ะ แต่จุดแข็งของพนักงานบัญชีคือมีความถ้วนถี่แม่นในตัวเลข แล้วก็เป็นคนละเอียดรอบคอบ เก่งในเรื่องของงานเอกสาร เขาอาจจะบอกว่าอ้าวเซลล์ไม่ต้องเอกสาร เซลล์ก็ต้องมีเอกสารค่ะ แล้วสิ่งสำคัญของหนูคือ จุดเด่นของการที่เป็นพนักงานบัญชีมาก่อนคือ สุขุมใจเย็นรอบคอบ ซึ่งมา relate link กับการเป็นเซลล์ เพราะเซลล์อ่ะมันก็ต้องไม่ใช่บู๊รุกอย่างเดียวนะเธอ เซลล์ที่เก่งและฉลาดอ่ะก็ต้องมีความสุขุมรอบคอบเหมือนกันนะว่า โอเคในจังหวะเนี้ยเอยเราต้องฟังลูกค้าก่อน บางทีลูกค้ามาเราจับจุดตรงนี้ได้เว้ย แล้วเราตั้งรับแล้วเราก็เสนอจุดขายที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าเนี่ยคือจุดเด่นของคนที่ทำงานบัญชีที่มันมีความเกี่ยวข้อง เพราะว่าน้องเชื่อพี่ดิร้อยละร้อยอ่ะ ไม่มีใครในโลกมันมีสาขาวิชาดีเทลยาเหรอปริญญาตรีอ่ะ ไม่มี เจ็บคอเนี่ย แม้แต่เภสัชเองอะค่ะ จบมาเขาก็ไม่เคยขายยามาก่อนทำไมถึงคิดว่าเภสัชกรมีประสบการณ์ เภสัชกรก็ไม่เคยขายยาทำไมเขารับเขาบอกก็เขาจบเรื่องยามา พี่บอกเลยยาที่เรียนมากับยาที่ขายอะไม่ตรง สุดท้ายก็ต้องมาเรียนใหม่อยู่ดี เหมือนกันเลยเหมือนน้องๆเลย ถ้าน้องๆต้องไปขายก็เหมือนกัน พี่ถึงบอกว่าไม่ต้องรอเลย ดึงจุดแข็งของเรา ถ้าน้องเคยไปดูคลิปของคนที่สอนเรื่องการสัมภาษณ์งานนะ เขาจะบอกเลยว่ายากมากที่คุณแม่งสายมาแล้วจะตรงกันน่ะ ยกเว้นว่าโอเค คุณจบ engineering มา จบอิเล็กทรอนิกส์มา แล้วคุณก็อิเล็กทรอนิกส์ต่อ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 คืออยู่ใน field เดิมอ่ะ มันไม่ยาก มันไม่ยาก คุณไม่ต้องสัมภาษณ์เก่ง เพราะคุณเฉพาะทางมาอยู่แล้ว แต่ในประเทศไทยอะค่ะ ในสังคมวัฒนธรรมของเราอะการที่เราสวิชสายมันเป็นเรื่องที่แม่ง Basic มาก แล้วก็ถามว่าเขา require profile อะโปรไฟล์ว่าต้องมีประสบการณ์ใช่ป่ะ ลูกศิษย์พี่คาจีก็ไม่มีประสบการณ์เยอะแยะค่ะ ก็ยังทำได้ บอกเลยจริงๆ ทำได้เยอะตั้งตัวได้เยอะเหมือนที่ทุกคนดูคลิปพี่อะคลิปที่แบบพี่อะจบนิเทศมา แล้วพี่ก็อยู่สาย sales engineer มา พี่ไม่ใช่ engineer นะ คือพี่ขายพวกอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ แล้วก็คนที่จบมาหลักๆต้องเป็นวิศวะ พี่ไม่จบวิศวะมาพี่ก็ยังทำได้เลยทำไมเขารับ พอรู้ไงว่าเฮ้ยคนนี้ปั้นได้เว้ย skill แบบเฮ้ยไปได้เว้ยโอเคเว้ยสอนได้ เอามาใน input สอนได้ เนี่ยนี่คือสิ่งที่พี่อะค่ะ input ให้น้องๆว่า ทำยังไงให้เขาเนี่ยถ้ารับเขามาแล้วก็เนี่ย จะสอนได้ให้บริษัทรู้สึกว่าคนเนี้ยน่ารับน่าเลือกเข้าไปทำงาน เนี่ยคือจุดแข็งที่พี่จะให้ แล้วก็การสัมภาษณ์อีกเยอะแยะเยอะแยะ